สวัสดีครับ วันนี้แอมจะพาทุกคนมารู้จักกับ จี แอล เอ ปี สองพันสิบห้า ครับผม เอาละครับมาดูกัน พอดีเพิ่งเข้ามาเลยนะครับคันนี้ ยังไม่ทันล้างก็เอามาโชว์ซะแล้วนะครับนี่ อันนี้ยางใหม่นะครับผม สังเกตความเงานะครับ นี่ยังไม่ได้ล้างรถนะ เพราะคันนี้นะครับมีเคลือบแก้วมาแล้วนะครับผม ดูรอบๆคันก่อนนะครับ คันนี้ไม่เคยชนอะไรเลยนะครับ เป็นรถมือหนึ่งนะครับผม
Don't judge me. I just wish he knew.
ประกันยังเหลือนะครับ เป็นประกันชั้นหนึ่งนะครับผม หมดเดือนสี่ปีหกห้าเลยนะครับ ใช้กันยาวๆสบายใจได้เลยนะครับ ช่วงล่างก็สมบูรณ์นะครับตัวนี้ เรามาดูห้องเครื่องกันนะครับ คันนี้ดูแลอย่างดีนะครับ เข้าศูนย์เบนซ์ทุกระยะนะครับผม ดังนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องอะไรเลย เดิมๆครับ
I think you're really
คันเล็กกระทัดรัดนะครับ
Yeah, that's what I said.
เดี๋ยวผมให้ดูด้านนี้นะครับ นี่ครับ เดิมๆไม่มีชนนะครับ ดูจากรอยได้เลย มาดูด้านหลังบ้างนะครับ แข็งมากครับ แน่นมาก สวยๆครับ ด้านท้ายนะครับ สังเกต จี ทู ซี นะครับ นั่นคือสัญลักษณ์ของเคลือบแก้วนะครับ อ่า อยู่ท้ายรถนะฮะ อุปกรณ์มีครบนะครับ นี่เลย ไม่เคยใช้ครับ ไม่เคยชน ดูสภาพครับ เดิมๆทั้งหมดนะครับ โอเค ใครสนใจก็ทักไลน์ผมมาได้นะครับ ที่เบอร์ที่ขึ้นอยู่เนาะทางขวาบนนะครับ
Did you get ready in the dark or something?
มาดูฝั่งนี้มั่ง สักครู่นะครับ แข็ง มาก
Because you look like a
โอเค
Don't you know?
เดิมๆก็ดีเงี้ยครับ เหมือนไม่เคยแกะมาก่อน โอเค ชัดเจนนะครับ สภาพดีมาก ไหนๆละ เอาให้หมด
Don't judge me. I just wish he knew.
เห็นไหมครับ
That's just like me.
สวยมากครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูข้างในกัน นี่ อือหือ เป็นทูโทนนะครับคันนี้ สวย สวยแบบใครชอบเบนซ์นะครับ นี่เดี๋ยวผมเปิดให้ดู ชอบเบนซ์ชอบคันนี้ครับผม คล่องตัวมาก ผมบอกเลย นี่นะครับ คันนี้วิ่งน้อยนะครับ ไมล์แท้นะครับ แปดหมื่นแปดพัน เท่านั้น
Yeah, that's what I said. You break it, you bought it.
ดูออปชันกันนะครับ ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆอาจจะงงทำไมมีเศษกระดาษ นี่นะครับ เพราะว่าตรงนี้นะครับ เป็นถังขยะถอดได้นะครับ ช่องวางแก้วน้ำครับ ที่วางแขนและช่องเก็บของนะครับ แอร์กับอุณหภูมิใช้ง่ายมากครับ ไม่ต้องทัชสกรีนนะฮะ จับง่าย เป็นควบคุมไฟด้านหลังรถนะครับ นี่ที่ผมชอบคือนี่เลย สามารถ memory เบาะได้ด้วยนะครับ นี่นะครับ สองฝั่ง เบอร์หนึ่งให้เรา เบอร์สองให้แฟน เบอร์สามให้กิ๊กนะครับ <laughs> นี่ครับ ด้านหลัง โอ้ออกแบบสวยมากๆจริง สนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ สำหรับใครที่สนใจ จี แอล เอ คันนี้นะครับ ราคาตัวนี้ไม่แพงเลย ราคาอยู่แค่ หนึ่งล้านสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ใครสนใจอยากดูรถตัวจริง ติดต่อแอมมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สี่ เจ็ด สาม สี่ สอง แปด ได้เลยครับผม
Let it go, can't nobody go. Take our bodies higher and higher.